เพื่อพักผ่อนสักครู่หนึ่งครับ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาพร้อมกับนะคะ ผลนะคะของการเข้ารอบ สิบ ท่านสุดท้าย
ใช่ครับ
นะคะแต่ของแต่ละประเภทนะคะก็จะเป็นประเภทเยาวชน สิบ ท่านค่ะ แล้วก็ประเภทบุคคลทั่วไป สิบ ท่านค่ะ
เอาละครับตอนนี้ถ่ายภาพกันเป็น ที่ระลึกครับ สิบแปด ท่านนี้ใครจะเป็นหนึ่งในสิบนะครับที่เข้ารอบไปนะฮะเพื่อทำการแสดงความสามารถพิเศษนะครับและเป็นที่หนึ่งสำหรับมิสนะครับมิสพลังเพลิงครับ
สวยๆกันทั้งนั้นเลย
กระเถิบมาด้านนี้อีกนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับ
เลยค่ะ เถิบตามกันมาเลยนะคะ เดี๋ยวช่วยเก็บเวที
และเราใช้กติกาเดิมนะครับหมายเลขดำ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสีย ก็ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ก็ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไร แค่วันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กัน ที่ไป แค่ให้ลอยลอยไป ปล่อยตัวให้เธอตามใจ แค่วันที่เราได้เจอ ใจนักเลงปวดร้าวจึงตายปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ จะยอมไม่สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริงเพียงแต่แค่ยิ้มอวยพรให้ไปช่วยกันหน่อยให้เธอ เธอโชคดี เธอมี
เธอ มันละเมอเมื่อได้เจอเธอดูเธอออกจะเซ็กซี่ยาม ยามเธอสายเอวเอวบางเธอเซ็กซี่ยาม มองก็สั่น
สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ และชาวจังหวัดระยองทุกท่านค่ะ วันนี้หนูจะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสโมสรฟุตบอลปตทระยองนะคะ เพื่อให้ชาวจังหวัดระยองได้ทำความเข้าใจและ รู้จักสโมสรปตทระยองนะคะ ทุกท่านก็คงจะรู้จักสโมสรฟุตบอลปตทกันมาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ได้เล่นอยู่ในไทยลีกดิวิชั่นหนึ่งด้วยเป้าหมายการไปเล่นไทยพรีเมียร์ลีก ในฤดูกาลหน้า ทางสโมสรได้เสริมขุมกำลังนักเตะฝีเท้าเยี่ยมจากไทยพรีเมียร์ลีก เช่น คุณนเรศ กาบไกรแก้วจากสโมสร บี อี ซี เทโรค่ะ คุณ พีรทัศน์ โพโพเรือนดี และคุณกิติพงษ์มูลมูลพงษ์จากสโมสร ที ที เอ็ม พิจิตรค่ะ
ใจเกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้ เลยก็ยังไหว เธอเลยอย่าถอยถอยไปซะก่อนนะเดี๋ยวรู้กันนะ Loving you too much, so much, very much right now. ไม่รู้เจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สังกตาย เอกที่ไรไม่อยากจะน้ำตาออกมา
ฮัชฮัชนะครับจากหมายเลขสิบสองครับ
ใช่แล้วค่ะ
ยอด